ยืดเส้นสมองด้วยการเขียนมือข้างที่ไม่ถนัด คุณเขียนหนังสือมือซ้ายหรือว่ามือขวา ถ้าคุณลองใช้มือข้างที่ไม่ถนัดบ่อยๆ สมองของคุณเนี่ยจะเฉียบคมขึ้นจริงๆครับ การใช้มือที่ไม่ถนัด เช่น เขียนหนังสือ แปรงฟัน หรือว่าหยิบของเนี่ยเป็นการกระตุ้นสมองซีกที่คุณไม่ค่อยได้ใช้ สมองของเราเนี่ยทำงานแบบไขว้ครับ คือมือขวาเนี่ยคุมสมองซีกซ้าย ส่วนมือซ้ายเนี่ยคุมสมองซีกขวา เมื่อคุณฝึกใช้มือที่ไม่ถนัด สมองซีกตรงข้ามจะถูกกระตุ้น และนี่คือการฝึกความยืดหยุ่นของสมองนะหรือที่เรียกกันว่า neuroplasticity นะไม่ต้องทำเยอะนะแค่วันละ 3-5 นาที ก็ช่วยให้สมองเรียนรู้เร็วขึ้น บางคนใช้เทคนิคนี้เพื่อช่วยฟื้นฟูสมองหลังบาดเจ็บ หรือเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ ลองเขียนชื่อคุณด้วยมือที่ไม่ถนัดดูสิครับ มันอาจดูตลกในตอนแรก แต่นั่นแหละคือสัญญาณว่าสมองกำลังโต